ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาทดสอบระบบช่วงล่างของ Fortuner นะครับ Fortuner GR Sport นะครับ มาดูกันนะครับว่าระบบช่วงล่าง จะเป็นยังไงกันนะครับ ผมจะทดสอบวันนี้นะครับ ทดสอบด้วย นี่ครับ เป็นแก้วกาแฟนะครับ <laughs> ทดสอบถ้าแก้วกาแฟหกนะครับ แสดงว่าช่วงล่างไม่ดีพอนะครับ ผมจะวิ่งไปตามปกตินะครับ มาดูกันนะครับว่า อันนี้ก็วิ่งอยู่นะครับ ดูนะครับ อันนี้จะเป็นวิ่งทดสอบ อาจจะเป็นการทดสอบที่แบบฮาๆหน่อยนะครับ อย่าถือสากันนะครับ ก็อาจจะเป็นทดสอบแบบใช้ในชีวิตจริงเลยก็ได้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าถ้าแก้วน้ำหกเนี่ย ก็คือช่วงล่างมันต้อง รถมันต้องขับแรงจริงๆฮะถึงจะหก แต่เนี่ยผมจะขับแบบปกติแบบใช้งานทั่วๆไปนะครับว่า ดูนะครับนี่อันนี้คือขับอยู่นะครับเนี่ย อันนี้คือขับอยู่ เนี่ยดูนะฮะ ดูน้ำแก้วน้ำนี่ฮะ ดูช่วงล่างเขาบอกว่าเป็นช่วงล่างที่เซตมาใหม่นะครับ ขับด้วยความเร็วต่ำระบบช่วงล่างมันจะแข็งไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้ารุ่นนี้นะครับ ถ้าเราวิ่งเร็วขึ้นไปนะครับ ช่วงล่างมันจะ firm ขึ้นกระชับขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้นนะเพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า GR Sport นะครับก็เป็นรถที่แบบใช้ครับสามารถขับซิ่งได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ขับอยู่ โอเค โอเค คือนี้เป็นแก้วกาแฟ ผมชงมาไว้ทาน พอดีบ่ายๆค่ำๆมารู้สึก เพลียๆนิดนึงนะฮะเลยต้องกินกาแฟ โอเค ตอนนี้จะเป็นทดสอบในถนนหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะถึงถนนใหญ่แล้วผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าจะต้องขับรถกับเพื่อนร่วมทางนะครับแต่จะเกิดอุบัติเหตุแล้วครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเค นั้นผมขอลาท่านผู้ชม แล้วก็ ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ